คือฉันไม่ได้พูดมาแบบพวกเธอเลยพวกเธอจะมีความสุขพวกเธอจะบ้างมีสีสุขฉันยินดีด้วยเพราะลูกฉันอยู่กับเธอแต่เวลาฉันเจอลูกนะ ตั้งสติหน่อยเจ้าสร้างไข่เรื่องอย่างเจ้าก็สร้างไปแต่ว่าพ่อมีลูกแล้ววางลงวางเรื่องการสั่งลงก่อนเรื่องลูกต่างหาก แต่อันนี้มันแยกไม่ออกระหว่างลูกกับการสั่งกันมันเลยเอามาผสมกันคนที่รับผลนี้ก็คือใครก็คือลูกแมนบอ คันว่าเรื่องลูกนี่ แยกออกสิเจ้าสร้างไข่สร้างไข่คือจัง ลิสสร้างไข่คือจัง ทองคำสร้างคือจังทองคำคือยังอันนั้นแหละอยู่ในของน้ำนั่นแหละเป็นก้อนเป็นก้อน ข่อยกับบ่ได้ว่าเพราะว่าข่อยบ่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามุงจับบ่ได้ประโยชน์ต่อชีวิตข่อยอยู่แล้ว แต่ประโยชน์ข่อยคือลูกข่อย ผลที่ข่อยจะมีความรู้สึกมีผลตอบรับคือลูกกับพ่อเท่านั้นพวกคุณจะเป็นอะไรเป็นเรื่องของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน นะครับอันนี้พูดให้ฟังเพราะอะไรไม่เคยพูดนะเรื่องนี้ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะว่าเขาบล็อกผมกันหมด ผมไม่เคยพูดนะแต่ทำไมผมถึงพูดเพราะว่าอะไร เมื่อวานนี้เอาคลิปกล้องวงจรมาเปิดเมื่อเช้าสิ แล้วครอบครัวเขาพากันแชร์ประมาณว่า ไหนล่ะ มึงบอกว่ากูปิดกูกีดกันมึงเหรอกูก็จะโพสต์ขายขำตัวเองค่ะ อันดับแรกโพสต์ขายขำตัวเองก่อนนะครับคุณต้องตั้งสติก่อนไม่งั้นพวกคุณจะเป็นบ้ากันจริงหมดทุกทั้งบ้านจะบอกได้เลย จริงๆถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะบ้าจริงๆในอนาคตคุณจะเป็นบ้าแบบทั้งคณะเลยคุณจะไม่มีสติสตังในการใช้ชีวิตเลยแล้วคุณจะเอาแต่ความโกรธนำความแค้นนำคุณเอาแต่ความที่มันไม่ใช่ มีความสุขนำทุกอย่าง เพราะตอนนี้ฉันกับคุณไม่ได้มีอะไรโกรธกันแล้วนะไม่มีอะไรปะทะต่อกันแล้วนะ แต่สิ่งที่ปะทะคือเรื่องลูกเรื่องเต้า และวันนี้ เราไม่ได้พูดถึงอะไรแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเอากล้องจอเปิดจึงต้องพูดวันนี้เอาเรื่องบล็อกกับมาบอกกันฟังดิเอาก็ต้องบอกสิเดี๋ยวหาว่าฉันใส่ร้ายอีกพวกเธอบล็อกฉันจะดูไหมล่ะฉันมีหลักฐาน ทุกอย่างที่ฉันพูดออกมามันมีหลักฐานมี เป็นทุกอย่างที่มันพูดมันต้องมีความจริงถึงจะกล้าพูดในเมื่อถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ใช่จริงมันก็จะโดนคนยำแบบยำเลยล่ะ